ทีมเด็กช่างอาสาวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามนัดรวมพลกันตั้งแต่เช้าตระเตรียมเสบียงอุปกรณ์เครื่องมือช่างแบบครบครันพร้อมกับพกพาใจเต็มร้อยไปลงพื้นที่ภาคสนามที่โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ชัยนาท
ปลูกจิตสำนึกให้เด็กเขามีความรักในเรื่องของการช่วยเหลือในการพัฒนา
จากการเรียนรู้วิชาชีพในห้องเรียนมาสู่ห้องปฏิบัติการจริงดึงเอาพลังเชิงบวกและศักยภาพที่มีอยู่ในตัวมาทำกิจกรรมจิตอาสา โต๊ะอาหารเก่าสนิมเขรอะในโรงอาหารคือความรับผิดชอบของทีมช่างยนต์ที่ลงมือลงแรงทั้งขัดทั้งเคลือบกันสนิมก่อนช่วยกันลงสีจนได้โต๊ะอาหารใหม่เอี่ยม ทีมช่างไฟฟ้าก็รับหน้าที่ต่อแผงวงจรไฟฟ้าและพัดลมให้น้องๆในเรือนนอนที่เพิ่งสร้างเสร็จช่วยกันหลายแรงแข็งขันลบภาพเด็กช่างกลตีกันที่เคยได้ยินได้ฟังมาบ่อยๆ
ตีกันมันไม่รู้จะได้อะไรขึ้นมาครับ เดือดร้อนคนอื่นพ่อแม่เสียใจอีกเรามาทำอย่างนี้เนี่ยครับ ได้ประโยชน์ได้ประสบการณ์ได้บุญด้วย
ที่เขามีจิตอาสามาช่วยซ่อมแซมโรงเรียนค่ะอย่างเช่นโต๊ะกินข้าวพอพวกพี่ๆเขามาทาสีให้ใหม่ก็ดูดีขึ้นดีค่ะ
พี่ๆที่เรียนสาขาการโรงแรมก็เข้าครัวสอนน้องทำคุกกี้ และแกะสลักผลไม้ได้ผลผลิตออกมาเป็นขนมแสนอร่อยและงานฝีมือสุดประณีต สาขาการบัญชีอาจารย์และพี่ๆพาน้องม.ปลายสนุกกับตัวเลขสอนทำบัญชีรายรับรายจ่ายของตนเอง
แล้วเรามีเงินเก็บเท่าไหร่
พี่เขาก็แนะนำให้เราใช้เงินของเราก็ควรจัดระบบการใช้ด้วย ไม่ควรใช้ฟุ่มเฟือย
เราก็มีความสนใจแล้วก็เต็มใจอยากจะแบ่งปันความสุขแบ่งปันความรู้น้องๆ
เป็นผลจากโครงการเล็กๆที่ให้ผลใหญ่หลังจากศูนย์คุณธรรมเข้าไปสนับสนุนโครงการปลูกฝังนิสัยรักการออมและความพอเพียงในวิทยาลัยก็เกิดการขยายผลต่อเด็กๆนำเงินออมส่วนหนึ่งขอรับบริจาคส่วนหนึ่งมาเป็นทุนจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ครั้งนี้ขึ้น
ผมก็คิดว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยเขาจะเป็นคนดีของสังคมและจะมีจิตอาสาและก็จะเป็นผู้ให้ให้สังคม
มีความสุขพี่ มีความสุขที่ได้ทำ
ทำให้ตัวเองรู้สึกดีว่าเราได้ทำเพื่อเขานะเราเป็นผู้ให้
ทำให้พวกเขาได้หัวเราะได้ยิ้มก็พอใจแล้ว
เป็นความสุขเป็นความภาคภูมิใจเป็นประสบการณ์ตรงที่ค่อยๆบ่มเพาะจิตใจเด็กช่างให้ตระหนักถึงคุณค่าและศักยภาพมากมายในตัวเองในฐานะผู้ให้ในสังคม